น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลย การันตีนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ไอ ดี ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ เอาละครับผมก่อนอื่นพี่จะขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกระดิ่งหน้า Free Fire ที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับเราอยู่ช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z A เยเคมาดาฟักเกอร์กับบิเนคนดีคนเดิม อีกเช่นเคยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้เพชรนะครับรับรองว่าคลิปนี้พี่มีแจกแค่ฟังกฎและกติกาให้ดีและฟังให้จบนั่นเองนะครับทำตามกฎทำตามกฎและกติกาด้วยแค่นั้นเองนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้มีน้องๆหลายคนนะครับผมที่อยากจะรู้นะครับในส่วนของร้านค้าที่เข้ามาใหม่นะครับว่าเฮ้ยพี่มันมีอะไรข้างในบ้างในคลิปนี้พี่จะพาไปดูกันรวมไปถึงซื้อยังไงให้ถูกตังมากที่สุดนะครับรวมไปถึงสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมเป็นโค้ดกล่องสุ่ม skin ปืน Creator Gun Box นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่นี่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่าท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็ตัว i นะก็สามารถเข้าไปดูกันได้เอาละก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้นั่นเองนะครับผมมาเราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับนี่เลยเปิดมาเห็นหน้ากิจกรรมเลยนะครับสำหรับ Free Fire AirPay นะครับผมสำหรับจ่ายศูนย์รับไปเลยสามร้อยเพชรนะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่กรอกโค้ดไปได้เลยนะครับมันก็จะมีทั้งลูกค้าใหม่และก็ลูกค้าเก่าสิทธิพิเศษแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็เหมือนจะมีท่าชักธงแจกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะในส่วนที่เราจะพูดกันคืนนี้เลยร้านค้านะครับศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์พิชิตไอเทมตอนซามูไรไร้ปราณีนี่ครับผมลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกก่อนว่ามีน้องๆหลายคนร้องขอมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซตซามูไรหญิงเซตซามูไรชายรวมไปถึงท่าชักธงนะครับนี่เป็นท่านี้เลยนะครับที่เกิดกระแสดราม่าว่าเฮ้ยไหนบอกว่าเป็นของ rare มันจะไม่กลับมาขายทำไมกลับมาขายอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับโอเคกลับมาขายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะซื้อในส่วนลดได้เท่าไหร่นะครับสำหรับร้านค้านะครับผมไปคลิกเข้าไปเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเมื่อเข้ามาแล้วจะดูคะแนนอันดับอ่าได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นอ๋อดูอันดับคะแนนนะครับว่าจะมีลดสูงสุดอ๋อตั้งแต่ตั้งแต่อ๋อเท่าไหร่มั่งเนี่ยเดี๋ยวพี่เช็คก่อนสามสิบนะครับสามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเหลือเพียงหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่าครับกำหนดโชคดวงชะตาคลิกไปมาครับดูซิว่ามันจะไปตกที่ไหนนะครับผมมามันไปตกที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาจะให้เราเลือกนะว่าเราจะซื้ออะไรนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญสามารถเปลี่ยนไอเทมฟรีได้สามครั้งนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนก่อนเลยแล้วกันสำหรับหน้าแรกก็จะเป็นชุดซามูไรหญิงเลยนะครับนี่แล้วก็ซามูไรชายท่าจิบน้ำชานะครับแล้วก็ท่าปาดคอเชือดคอนะแล้วก็อันนี้เซตอ๋อตัวละครครูหรือเปล่าน่าจะเป็นตัวละครครูกล่องสุ่มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เจ้าบัตรสุ่ม skin ปืนนะครับสิบใบแล้วก็ บัตรสุ่ม Diamond Royale นะครับแล้วก็ชุดแพนกวินเนาะไปเดี๋ยวเรากดเปลี่ยนไอเทมก่อนให้น้องๆดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะโอเคในหน้าที่สองนะครับก็จะมีในส่วนของชุดอันนี้เป็นชุดแบบเหมือนมนุษย์ปลานะครับถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้แล้วก็มีบัตรเปลี่ยนอ่าบัตรเป็นชื่อด้วยนะครับนี่บัตรเป็นชื่อกดซื้อได้ไหมกดซื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> โอเคขอเปลี่ยนไอเทมครั้งที่สามก่อนนะครับมากดยืนยันไปครับปึ๊บโอเคมันก็มีประมาณนี้เลยนะครับมีกระเป๋าด้วยนะครับนี่นี่แล้วก็มีชุดอ๋อ อ๋อชุดอะไรติ๋วเซียนนะครับติ๋วเซียนชายด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะกดซื้อไปเลยนะครับมากดซื้อกดซื้อโอเคกดซื้อแป๊บอ่ากดซื้อไปเลยนะครับอันนี้ก็ซื้อสักอ่ามีส่งให้เพื่อนด้วยนะครับน้องๆอ่ามีส่งเพื่อนให้เพื่อนด้วยอ่าดูในคลิปนี้เดี๋ยวพี่อาจจะแจกในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันอาจจะส่งในบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับสำหรับผู้โชคดีดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้กดขอแค่กดไลค์ให้ครบห้าร้อยไลค์นะครับกดไลค์ให้ครบห้าร้อยไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้แล้วก็ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้เดี๋ยวครบห้าร้อยไลค์เมื่อไหร่พี่จะสุ่มแจกนะครับจะส่งบัตรเป็นชื่อให้เลยนะครับมากดซื้อให้ตัวเองดีกว่าครับสามร้อยมาได้มาเป็นที่เรียบร้อยสิบใบครับปะหลังจากนั้นนะครับมันก็จะรีดวงได้นะมากดไปต่อครับปะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันต่อไปลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะร้องไห้เลยนะครับทุกคนลด สามสิบ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ก็จะซื้อในส่วนที่มันถูกๆแล้วกันเนาะก็อะไรที่พี่มันมีหมดแล้วนะครับมีหมดเลยมันมีแบบครบหมดเลยนะครับ <laughs> โอเคจะซื้ออันนี้ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะสักเนี่ยสองร้อยกว่าเพชรนะครับกดซื้อไปนะครับโอเคโอ้กดตกลงไปครับต่อไปกำหนดโชคดวงชะตาต่อครับลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องกดเปลี่ยนไอเทมก่อน <laughs> เปลี่ยนไอเทมนะครับนี่เราจะซื้อในส่วนของบัตรสุ่มนะครับพี่บอกเลยว่าบัตรสุ่มเนี่ยสำหรับสาย สายสุ่มเนี่ยคือคุ้มมากจากปกติหกร้อยเหลือสองร้อยสี่สิบอะไรประมาณนี้นะทุกคนกดซื้อไปครับอีกสิบใบนะครับปะกดกำหนดโชคต่อเราจะกดให้หมดนะครับต่อไปลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคต่อไปมันหมุนอ่าเปลี่ยนแผงไอเทมครั้งละเก้าเพชรนะครับผมอ่ะโอเคกดต่อครับ เอาเป็นอันนี้ละกันซื้อให้ตัวเองต่อครับสามร้อยหกสิบเพชรนะครับจากเพชรจะมี หกพัน เพชรเหลือ สี่พันแปดร้อย แล้วทุกคน <laughs> โอเคปะต่อไปมันก็จะคุ้มแล้วนะครับต่อไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนพี่จะซื้อเป็นบัตรสุ่มอ่อตัวสุ่ม skin ปืนแล้วกันหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรเองโอ้โคตรคุ้มเลยต่อไปนะครับก็กำหนดโชคต่ออ่าลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคลด แปดสิบแปดสิบ เอออีเก้เสียงแบบปะปุปะมาเนี่ยทุกคนโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบครับโอ้โหซื้อให้ตัวเองครับจัดมาหนักๆเลยนะครับสำหรับรอบนี้นะต่อไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนอ่าต่อไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็จะซื้อในส่วนของบัตรสุ่มมันต้องมี อี โว บ้างดิ อี โว ยังไม่ได้เลยนะครับมา อี โว อีกสิบใบนะครับคุ้มมากเลยนะครับนี่ อี โว อีกสิบใบกดซื้อให้ตัวเอง จัดไปนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับหนึ่งเพชรนะครับหนึ่งเพชรนะพี่ก็จะให้ในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันให้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับหนึ่งรางวัลอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ทิ้งไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ทิ้งไว้ขอแค่นี้แล้วกันคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ทิ้งไว้กดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแค่นี้พอสี่อย่างทำให้พี่สี่อย่างนะครับเมื่อทำครบสี่อย่างแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วบอกว่าทำครบแล้วนะครับถ้าพี่แบบสุ่มแล้วมันขึ้นว่าอ่าน้องๆไม่ได้พิมพ์ว่าทำครบแล้วแสดงว่าน้องดูไม่จบคลิปเออนี่นี่มันเป็นแบบอ๋อการดูนะครับผมน้องๆไม่ใช่ว่าเมนต์ ยู ไอ ดี อย่างเดียวนะแล้วก็คอมเมนต์ว่าทำครบแล้วด้วยนะครับผมทำสี่อย่างก็คือกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้รับชมการแจ้งเตือนเนาะแล้วก็ กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์เนาะประมาณนี้สี่อย่างนะครับโอเคเอาล่ะจบไปครับสำหรับกิจกรรมนี้ใหม่ล่าสุดเลยศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครอยากได้นะครับผมในส่วนของ บัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆนะครับหนึ่งรางวัลนะ อย่าลืมทำตามกฎและกติกาด้วยนะครับผมอ่ะในส่วนของกิจกรรมมาใหม่ในวันนี้มีอะไรอีกนะครับในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงก็เปิดขายแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเนาะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงพี่ก็เคยได้รีวิวกันไปที่เรียบร้อยละเราก็จะไม่รีวิวอีกนะครับผมอ่ะโอเคจบไปครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็ยังจะมีในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ก็คือนี่เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่ขอหาสักนิดนึงก่อนว่ามันมีหรือเปล่านี่เลยนะเป็นกิจกรรม login รับไอเทมฟรีนะครับผมก็สามารถกดจองนะเขาให้กดจองก่อนนะครับทุกคนแต่รู้สึกว่าทำไมมันกดไม่ได้นะครับกิจกรรมมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับวันนี้ก็วันที่สองอยู่เลยนะครับทุกคนมันจะเริ่มวันที่เจ็ดนะก็จะสามารถจองได้เนาะได้อย่างละสองใบนะครับสำหรับบัตรสุ่ม skin ปืนสองใบแล้วก็ Diamond Royale สามใบนะครับมูลค่าใบละหกสิบเพชรเลยนะครับโอ้โหคุ้มค่าจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับนี่ Booyah ชิงชัยนะครับทำได้ทุกวันเลยนะครับนี่ก็ได้รับท่าทางฟรีๆเลยสำหรับท่าทาง Booyah ชิงชัยนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพชรพี่มันทำไมไม่หายอ่ะทุกคนเพชรพี่รู้สึกว่าซื้อไปแล้วเพชรพี่ไม่หายหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ของก็ยังไม่เข้านะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองออกเข้าใหม่ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราก็ออกเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมก่อนว่าของมันเข้าตัวหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคนี่นะครับเพชรพี่ก็ลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตกใจเลยทำไมแบบซื้อแล้วเพชรมันไม่ลบนะครับตอนนี้ก็เหลือ สี่พันสี่ร้อย เนาะเมื่อกี้เหลือ ห้าพันเก้าร้อย นะครับโอเคนี่ของรางวัลก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมสามารถรับได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมซื้อมาแต่แบบนี้เซตนี้คุ้มนะครับผมไว้สุ่มนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยในส่วนของกิจกรรมนี้ถ้าใครอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่ออย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ตามตามทำตามกฎที่พี่บอกละกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้วันนี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับเจอกัน อี พี หน้ากันอีกเช่นเคยสำหรับ อี พี นี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย